สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมือ บุญกฐินนะครับ บุญกฐินอยู่บ้าน แต่ว่าช่วงเช้านี่เพิ่นแห่พัดยศของ พระครูพระอาจารย์เพิ่นนะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาส ที่เพิ่น ได้รับตำแหน่งทาง จากทาง คณะสงฆ์นะครับ เป็น พัดยศ เลยมีการแห่ตอนเช้านะครับ ส่วนตอนบ่ายนั่นเป็นการแห่ รถแห่ดนตรีสดนะครับแห่กองกฐิน ช่วงเช้านี้ก็พากันเบิ่งเพิ่นแห่ก็นะครับ มีขบวนฟ้อนขบวน หลายๆอย่างนะครับ ฟ้อนเลยฟ้อนเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านเจ้าอาวาสเพิ่น สอบได้ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเฮาก็คือ สอบได้มหานะครับ มหาปริญญาธรรม3ประโยค
นะครับ รับความอนุเคราะห์ เป็นน้ำทา
จ้า
เพื่อเป็น
เอาใส่เอาอย่าไปกำไว้เอาใส่ถุงไว้มันสิบ่มีมือคุบพุ่นอ่ะเพิ่นว่านกันอยู่พุ่น
บริจาคร่วม มาเป็น ระยะเนาะครับ มาเบิ่งเด้อ
เพิ่นว่านนะครับว่านโปรยท่านนะครับ
บุญบารมีของพระมหา ที่ท่านได้ร่ำเรียนมา นำนาขบวนก็คงจะเป็น สวยๆงามๆที่พลอยแม่บ่ลูกแอวกับสะโพกเข้ากันกับเสียงเพลงเนาะ เมื่อกับไปน้ำเสียงกลองแล้วอีพลอยแม่บาน โดนเขาจะได้ฉลอง ตัวแต่มีพระ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเรียนสมณศักดิ์ ก็มีฝ่ายสนับสนุนนะครับฝ่ายสนับสนุน เป็น ความปรารถนาดีจากนะครับทีมงานกลุ่มชุมชนบ้านดอนคา เนาะ เสียงบ้านดอนคา
โอ้น้องแก้มเหมือนแจกน้ำ
โอ้ย พระคุณเจ้าถึงเจ้าห้องเดี๋ยวบัด นะครับหากคุณส่วนจำกัดโภคภัณฑ์ธนบุรี พร้อมกับคุณพ่อบวรตรวจสมนะครับ เสียง มาจากบ้านดอนคา เนาะขอบคุณที่ เอาละครับในขณะนี้ขบวนก็คงเคลื่อนเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว มาเด้ออีพ่ออีแม่ผู้ใด อยากมาสนองศรัทธา
ระบบ ไมค์ผมนะครับเข้าใกล้ระบบเครื่องเสียงเขาเจ้าเท่าใดในมือเสียงแตกนะครับผมก็เลยขอ drop เสียงสดลงจักหน้อยนะครับ เป็นการ ถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อว่า ให้ โหวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานะครับว่า มีหยังแน่เกิดขึ้นแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็สิมาพ้อ ในขบวนแห่ของกองกฐินเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิถ่ายบรรยายไปให้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเบิ่งคือเก่าเนาะครับอย่าลืมติดตามนะครับเด้อกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้นะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ